สวัสดีค่ะผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับทอมแต๋ม ชาแนลอีกเช่นเคยนะคะ มื้อนี้นะคะ แต้มกะอีหาผู้ชมนะคะ มาเบิ่งของกินพื้นบ้านกันเนาะหรือว่าขนมบ้านๆของเฮานั่นเองนะคะ ก็คือ นี่ข้าวโคบนะคะใครเคยรู้จักบ่คะข้าวโคบนะคะ แต่แต้มมาเอิ้นมันว่าขนมมาตลอดเลยเนาะเพราะว่าตอนแต่น้อยก็กินมาตั้งแต่น้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้นะคะ แต้มกับอีหาทุกคนนะคะ มาปิ้งข้าวโคบนะคะ แล้วให้บ้านทุกคนนะเอิ้นว่ามีหยังกันเนาะข้าวโคบนะเมนมาบอกแต้มเด้อเด้อว่าจังหวัดใดเอิ้นว่ามีหยังเนาะแต่ว่าบ้านแต้มเอิ้นข้าวโคบเนาะค่ะเนาะนี่นะคะ แต้มกับอีหามาเบิ่งนะคะก่อนที่เฮาอีปิ้งนะคะ เป็นหน้าตาแบบนี้เนาะค่ะเนาะนี่เป็นแผ่นแบบนี้เนาะค่ะนี่ใครเคยกินบ่เด็กน้อยสมัยนี้อาจสิบ่ค่อยรู้จักเนาะผู้ชมบางคนก็อาจสิบ่เคยกินเลยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเรามาปิ้งกันเลยดีกว่าเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งเด้อค่ะนี่อืมเราต้องเบิ่งไว้ตลอดเนาะค่ะเนาะมันอีเริ่มพองแล้วเราก็กลับกลับด้านเนาะค่ะเนาะกลับไปกลับมาเนาะค่ะแต้มก็อาจสิบ่มืออาชีพเท่าใดเนาะผู้ชมนี่นี่พองขึ้นมาซะนี่เนาะผู้ชมแล้วเราก็ต้องกลับไปกลับมาเนาะนี่น่ากินบ่ผู้ชมใครคิดฮอดตอนเด็กน้อยเด้นำงานวัดนะผู้ชมมีตลอดเนาะแต่เดี๋ยวนี้ก็อาจสิหากินยากเด้อเด้อเพราะว่าแต้มก็บ่ค่อยเห็นเขาแล้วอืมนี่นี่ก็อีฮอนเด้อเนาะนี่นะคะ มื้อนี้แต้มก็ตื่นมาเฮ็ดคลิปให้ผู้ชมได้ชมกันเนาะยามเช้าๆแบบนี้นะคะ แดดก็เริ่มออกแล้วเนาะแต่ว่าอากาศกำลังดีอยู่เลยเนาะผู้ชมเนาะมื้อนี้บ่ร้อนหลายปานใดไอ้หลงมานี่เร็วนี่มีจอมป่วนมานำเนาะผู้ชมจอมป่วนนี้ไปนำตลอดบ่ว่าอีเฮ็ดคลิปใดต้องได้เข้านำเนาะนี่ผู้ชมมันก็อีเริ่มบานขึ้นแล้วเนาะนี่เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนี่น่ากินบ่คืออีกรอบครั้งนี้ผู้ชม เราก็ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะค่ะเนาะหอมจังปะเนี่ยเริ่มหอมแล้ว นี่ ผู้ชมน่ากินบ่ นี่ได้แล้วเนาะแผ่นหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมากินเนาะค่ะเนาะเอาอีกแผ่นหนึ่งก่อนนี่แล้วเราก็อีปิ้งแผ่นใหม่กันเนาะผู้ชมอันนี้อีคาดเด้เนาะแผ่นบ่ค่อยงามปานใด ไฟเริ่มแห้งผู้ชมเราต้องเบิ่งดีๆเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไหม้เบิดเนาะค่ะเนาะ เวลาพองแล้วมักๆเนาะ คืออีกอบดีคัก งานวัดใดนี่ต้องไปซื้อก่อนนะผู้ชม แต่ก่อนแต้มนึกว่าเป็นขนมเด้อ แต่ขนมมันยังเขาเอิ่นเขาอะ เขาครบ นี่หดแล้วหดแล้ว ไฟเริ่มแห้งผู้ชมมันกะอาดอีบ่ค่อยงามคือ หน้าตาเนาะ นี่พองแล้วผู้ชม อืม ฮ้อนฮ้อนฮ้อน นี่พองแล้วพองแล้ว เราต้องเก็บครอบดีๆนะผู้ชมฮะเก็บบ่ดีมันกะอีแบบเหนียวเหนียวเนาะมันอีบ่กรอบ อืม นี่นี่ นี่พองแล้วผู้ชม เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วใหญ่ขึ้นแล้ว อืม อืม มาเด้อเนาะมาปิ้งนำกันผู้ชม อืม เบิ่ง กรอบแล้วผู้ชมเริ่มกรอบแล้วแต่พอดึงอันนี้ก่อนเนาะ เสียวๆเดี๋ยวเนาะผู้ชมเสียวไหม แต่แนะนำบ่ต้องใส่ไฟแห้งเด้อผู้ชมฮะกำลังอีแบบลองเฮ็ดซินะถ้าไฟแห้งแล้วเบิดเลยได้กินข้าวโคบไหมคัก อืม หอมค่ะคุณผู้ชม
Wow.
กลิ่นหอม อืมหอมหอมหอม เริ่มหอมแล้ว เราต้องไล่ครอบก่อนเนาะ มันอีเดียวเดียวเด้เนาะผู้ชมถ้าเราเฮ็ดแบบ บ่สุกอะ ถ้าเราอยากกินแซ่บๆเราต้องใจเย็นๆผู้ชม มือไหม้พร้อมเต็มอ่ะนี่ หอม บ่ได้กินมาเฮิงแล้วคือกันเนี่ยผู้ชม พอดีมีจังหวะได้มาเนาะ อืม แต่แต้มห้ามพอแต้มบอกว่าคนอีสานเขาเอิ้นข้าวโป่งว่าหั่นเอิ้นไปคนละอย่างเนาะ แต่บ้านเฮานั้นเอิ้นข้าวโคบเลย ขอบเริ่มแข็งแล้วผู้ชม นี่เสร็จแล้วผู้ชมหน้าตาจะเป็นสนีเนาะค่ะเนาะอืมหอมๆเลย ต้องวางเบาๆเลยอะผู้ชมคือกอแพะ นี่ก็เป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เขาเอิ้นข้าวโคบเนาะค่ะเนาะ แผ่นใหญ่บ่ผู้ชม แต่มีหาผู้ชมมากินเนาะค่ะเนาะ ค่อยๆกันเนาะอืมอืมกรอบค่ะผู้ชม อืม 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 กรอบกรอบกรอบใส่ได้เลยผู้ชม อืม อืม คิดถึงตอนเด็กน้อยเลยผู้ชม บอกเลย อืมเริ่มเลย อืม ครับ อืม ถ้าเฮาปิ้งดีมันก็อีกรอบเนาะผู้ชมกรอบแบบแซ่บแซ่บแบบหอม ได้กินข้าวนะ อืม อืม ปิ้งเท่าใดก็บ่พอนะผู้ชมกรอบขนาดนั้นนะ อืม ครับ หากินนำกันเด้อค่ะ กินแล้วอีคิดฮอดบรรยากาศสมัยแต่ก่อนเนาะค่ะเนาะ อืม อืม กรอบดีค่ะ อืม อืม อืมแบบค่ะคุณผู้ชม หยุดบ่อยู่เลย อื้อหือ แซ่บค่ะคุณผู้ชม อืม เบิดแล้วเนาะ สุดท้ายนี้นะคะ แต้มก็ขอฝากให้ท่านผู้ชมนะคะ เข้าไปกด ซับสไครบ์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้แต้มแด่เด้อค่ะ มื้อนี้นะคะ แต้มก็อีขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ มื้อหน้าแต้มมีคลิปเมียงเด็ดๆนะคะ แต้มก็อีเอามาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกนะคะ มื้อนี้แต้มก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่เข้ามารับชมกันนะคะ มื้อนี้แต้มก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย